ງົວເຖົ້າເຕັມບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນງົວເຖົ້າເຕັມຈ້ະ. ແມ່ ຂົນຕາມຄືໃຫຍ່ແທ້.
ໂດຍ.
ຂົນຕາມນະ.
ລາວບໍ່ຕັດລະ.
ຫາງກະບັກຍາວໜຶ່ງ ຫາງກະບັກຍາວໆໜຶ່ງ.
ບາຍເດີປ້າລຸງເດີ. ເປີດຄລິບມາກໍມາພ້ອມກັບຕີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍແມ່ຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ເປີດຄລິບມາກະຊິຢູ່ແຄມໜອງປ້າລຸງເອີຍ.
ແມ່ ງົວມາເຮັດຫຍັງນະ?
ໂດຍ ໂດຍ. ມາກິນນ້ຳ. ງົວແຂກເດີ ງົວໃຜຖ້າເບິ່ງເດີ. ກະມາລ້ຽງງົວຄືເກົ່າປ້າລຸງເອີຍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ. ພຸ້ນງົວເຮົາເນາະ ອັນນີ້ຊິເປັນງົວແຂກລູກເອີຍ ເພາະວ່າມັນງົວແຂກເພິ່ນມາກິນນ້ຳ ຫັ້ນເດ້ ເພິ່ນໄປເລີຍ. ມັນເປັນໜອງລວມເນາະ. ລູກສາວລັດສະໝີຊິຊຸມມາໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປແລ້ວ.
ເອີ ໄປຊົນງົວເຮົາເລີຍ. ພຸ້ນກໍຊິເປັນ ອັນນີ້ດຳໆ ພຸ້ນ. ໂອ້ ໄວ້ຫຼິ້ນນ້ຳເນາະ ປ້ອມແປ້ມ ປ້ອມແປ້ມຢູ່.
ງົວ
ງົວນີ້ ງົວກິນນ້ຳ.
ແມ່
ໂດຍ.
ໄປເລີຍແມ່.
ມັນຄືຊິມານຳງົວເຮົາບັດນີ້ ດຽວງົວເຮົາຢ້ານໄດ້ຈັ່ງໃດ.
ມາ
ເອີ ໄປເຈາະລາວຄືບໍ່ເຫັນ. ນີ້ມັນຊິໄປເດ້ ມັນເມືອເດ້. ເຫັນບໍ່? ບາຍດີປ້າລຸງເດ້. ຮ້ອນເຫື່ອເຕະເຫື່ອເຕະເບິ່ງນະ. ທີໜຶ່ງໄປລ້ຽງງົວຄ່ະ ເรีຍນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຄ່ະ ມານຳງົວກັບແມ່ຄືເກົ່າ. ຮ້ອນ ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ ເສື້ອແຂນຍາວກໍບໍ່ໃສ່. ກະງົວລ້ຽງ ຄົນລ້ຽງຢູ່ບ້ານກໍຫຼາຍຫຼາຍ ຈັກງົວຈັກຄວາຍ. ເອື້ອຍເຮົາເມືອລະບໍ່?
ເມືອ ເມືອໄວຊ້ຳ
ເມືອລະ ເມືອໄວແທ້. ອີກ 2 ວັນ ອີກວັນໜຶ່ງກໍໄດ້ໄປຮຽນແລ້ວ. ມື້ນີ້ກໍວັນເສົາ
ບໍ່ຢາກໄປ
ວັນອາທິດ ແລ້ວກໍວັນຈັນ.
ບໍ່ຢາກໄປ.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຢາກໄປ?
ຢຸດ
ຢຸດຫຍັງຫຼາຍແທ້?
ຢຸດນະ.
ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູໝາກຕານໜ້ອຍ ເກັບມາແຕ່ໃສ?
ມາ
ງົວເພິ່ນຫຼັ່ງມານະ
ກອກມັນນະ.
ເຫັນບໍ່ ງົວແຂກ ເຈົ້າລະມານະ. ແມ່
ມັນຄືມາຊົນງົວເຮົາ. ມັນຄືຢາກມາຊົນງົວເຮົາ.
ມັນດື້ອະ ດຽວງົວເຮົາກໍໄປແລ້ວ ມັນມີງົວແຂກ ມັນບໍ່ຢູ່ດອກ. ເຈົ້າລະບໍ່ເບິ່ງລະ ແລ້ວກໍຫິວເລີຍ ຫິວບັກໃຫຍ່ເລີຍລະ ຫິວນ້ຳເດ້ລະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກັນແມ່ລູກ.
ฮ้อนปะลุงเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่
แม่เมื่อย แม่ ไก่เมื่อย
เมื่อยละ เออ ผู้เจ้ารับแล้ว โอ้ มันเมือเฮือนแล้วแหละ ไปหาผู้เจ้าแล้วแหละ มันเป็นคำฮู้อะ ปุ๊ ควายกะปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มอยู่
แม่
โดย
แม่ งัวเต็มบ้านนี่
งัวเฒ่าเต็มแล้ว ไปเฮือนเฒ่าเต็ม
โอ้ย งัวเฮาอะบ่ได้ไปใส่คือ
แมบน้ำ น้ำมันสิเพิ่นแมบคักอยู่ดอก ผมมุดปลุมปลุมอยู่
แม่
โดย โอ้ ข้าเจ้าไป เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย มา มา ไปเอานี่ ไปแล้ว หาไม้เกาะเอากัน เจ้าปิวปะลุงเอ้ย เจ้าปิวลงหนอง เกือบเอาบ่ทัน หนองก็น้ำกว้าง เต็มเลย ไปพี่ลูก ไปใช่นะ มีหยังหาเห็ดปวกบ่ หึ ได้บ่เห็ดปวก มีบ่ สายไฟแล้วไฟช็อตได้
ขวบ ขวบเอา
ไฟช็อตจอดๆ เสื้อแขนยาวก็บ่ใช่
นี่สูงแท้นี่
ขวบบ่ได้แล้วตัวนี้
ได้อยู่
แต่หมากอันเจ้ากินเป็นนี่ก็ได้หมากยังบ่ใหญ่ หมากกระแตนี่ เออ แหละมันยังบ่ตึง
เอาแล้วบ่
บ่ได้ มันยังบ่ตึง โอ้ย ไฟช็อตนะ อย่าไป
ไฟช็อตนะ
มาเด้อ สาวติ๋มให้เด้อ ไปไกลเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มานั่งอยู่ฮ่มพี่ไว้ งัวเฮาอยู่พี่ ขึ้นแล้วพุ้น จักควายจักงัวเลี้ยงอยู่บ้านกับลุงเอ้ยยามนี่ เพราะว่าไผก็ดำนา บ่มีหม่องเลี้ยง มีแต่นาหว่าน เลยไล่เข้ามาเลี้ยงบ้าน มาแม่ มาแม่ ปักมือได้นางว่าบังเพกอะ บ่ได้อยู่ซื่อๆ ได้มากะ ไปเก็บหยังเด้ ขยะเขานะ มาไว้ลูกไว้ มานั่งพี่ เอามาเบิ่งดูมีหยังซะ เอามาพี่ ได้หมากยังอะ ได้หมากยังอะนะ โอ้ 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 โทรศัพท์นะ สับตกมือ เอ้า <laughs> มันลุมันคุไปเลย ดอกไม้เห็นดอกกระบองเพชรนั่นแหละ ดอกไม้
ไหนบ่ บาดีบลุงบ่ บาดีบลุงนี่ครับผม
เลย เลยงามๆเด้อ เจ้ามายังมัน
มาเดี๋ยว
นี่งัวน้ำไผ่
ไม่อีกแล้ว
อย่ามันลูกเอ้ยมันอยากมาเจ้านะ
มาบ่อยากเทหัวมัน
มันบ่มีเพื่อน ก็เลี้ยงเลาะไปนี่แหละเดี๋ยวกลางบ้านกลางยังนี่แหละบ่รู้ไหม เลาะไปเรื่อยๆ ใครกว่าเฮาเอาไปนะ เอาไปหน้าแหละมันบ่มีวงผูกเนาะ ลูกมันก็ได้ผูกแม่ก็ได้ผูก เอาจังเอาวะ เจ้าเราอยู่เฮือนไปจ้ะ บ่ เจ้าหายแล้วอะ เจ้าหายแล้วเราก็ไปหน้าเลย
เนี่ยจงกระจับแล้ว
จับลุงเวียดแล้วสิจับเอา เราเอาไปเปลี่ยนได้จ้ะ
มา ไปเปลี่ยนแล้วบ่อยากให้
เราก็ได้แค่ซ้ำและลุงเวียดจับเอาก็ซ้ำ
ขายแพงนะเมื่อกี้นะ
ขายเท่าไหร่
15,000ผู้ขายแพง แพงได้โดดได้ขายแพง
ขาย15,000 เออได้กระตุกชะอัน
ชอบอันที่
มาเด้อ กูสาวมือไปน้ำกล้วยแล้วเหรอ เออ แม่นแล้วลมพัด
แม่ผ่าบ้าน
เออฝนตกวะ ผ้าผ่าแบบใด ว้าย ผ้าผ่าดังแท้ ก็คือดื้อปลุงเลย อ่านกอไก่ให้แม่พัง
แม่สิเอาให้อีกบ่ กอไก่ตีเช้า
ดุย โอเค
กอไก่ ขอไข่ไว้แล้ว ขอควายไถนา
เออ เออ
เอาไว้กินยา
โอเค
ต่อจ่อยชนะ ต่อเสียได้ปะ
โอเค โอ้เก่งได้ ด้วย
ต่อเสียได้ปะท่าน
เออในป่านั่นแหละ มียังอีกมันไม่ใช่นอน
มาสั่งโดนไง งานยุงอันตราย เออได้คำลูก เออตาไว้บึง แม่ แล้วคือว่าอันนี้อ่ะ
ด้วย นี่เราเล่าอยู่นะ
กอไก่ตื่นเช้า
ອາຢາເຮັດ
ຄວາຍໄຖນາ. ແມ່ ນີ້ວ່າຄວາຍໄຖນາ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ຄວາຍສາວເມຍຫັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນຢູ່ແຫຼະ.
ຄອຄວາຍໄຖນາ.
ຄອຄວາຍໄຖນາ.
ນອນຄັກແທ້ນີ້.
ວ່າງົວກິນຫຍ້າ ເດ້ລະ ງົວກິນຫຍ້າ.
ເອີ ເດ້ ງົວກິນຫຍ້າ.
ເຈາະໃສ່ນ້ຳກິນນີ້.
ເຈາະໃສ່ນ້ຳກິນເລີຍ ຫຍັງມັນ
ເສືອໄອ້ປ່ານັ້ນ.
ເອີ ມີຫຍັງອີກ?
ເສືອຊ້າງຕົວໃຫຍ່ຢູ່ຫັ້ນ.
ໂອເຄ.
ຢູ່ອັນຕະລາຍ. ໂຕເລັກຄຳພູ
ໃສ່ເດັກ
ນີ້.
ເອີ
ໂຕຕາໄວ້ເບິ່ງ.
ເອີ ມີຫຍັງນະ?
ນ້ຳນີ້ວ່າບໍ່ມີຕັດ.
ນ້ຳກໍບໍ່ເພັກແທ້ຕັດນະມາ. ຢ່າມາພີ້ ຢ່າມາແມ່ພີ້ ມານອນນຳແມ່ພີ້.
ແມ່ ເອົາໃຫ້ແດ່.
ດຽວຈັ່ງເມືອເອົາແມ່ເສະເຮືອນເຮົາມາແມ່ນເນາະ.
ບໍ່.
ຮ້ອງຫຍັງເປັນໂຈນບໍ່? ເມືອນອນພັດລົມເຢັນໆ ໄອ້ແຄດໄປ. ໄອ້ແຄດທັນເມືອດອກ ໄອ້ແຄດເມືອບໍ່ແລງ. ງົວເລາະໄປພຸ້ນນະ.
ເອື້ອຍແຄດຄືບໍ່ເມືອມື້ນີ້ນະ ເມືອກໍບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ໄອ້ແຄດຍັງບໍ່ຢາກເມືອ.
ຄືບໍ່ຢາກເມືອ.
ໄອ້ແຄດແພງເຈົ້າຫັ້ນ ໄອ້ແຄດແພງເຈົ້າ. ມຶງຕິດຕາແມ່ວ່າຫຍັງອັນນີ້ ເຫັນຮຸ່ງບໍ່ນີ້? ຫຼິ້ນນ້ຳລາຍ ຈົກ ເບິ່ງແຂ້ວເຫຼືອງວະ ຍິງໆໆ ປິດຕາໄວ້ ຈະເອ. ດຽວວັນທິດແມ່ພາໄປຕັດຜົມ ຕັດຮ້ານໃດ?
ຮ້ານປາເຊ.
ຮ້ານປາເຊພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ບ້ານໃຜປາເຊ?
ບ້ານນ້ອງມີ.
ບ້ານນ້ອງເມກ.
ແມ່ນ ໄປຕັດປາເຊ ບ້ານນ້ອງມີ.
ອ້າຍເມກວ່າ
ນ້ອງ ອ້າຍມີ.
ຝົນຊິຕົກບໍ່ຈັກແມ່ນບໍ່? ຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ ປະລຸງເອີຍ ນັ່ງຢູ່ໃນຮົ່ມກະ ໂອ້ຍ ມັນເອົ້າ ຝົນມັນຈະຫຳບໍ່?
ແມ່ນ.
ຝົນຊິຕົກຫຳອີກແລ້ວນີ້ ງົວເຮົາໜາວອີກແລ້ວມາແລງ.
ບໍ່.
ບໍ່ມີຫຼັງຄາເດ້.
ບໍ່.
ມັນແຕ່ຂີ້ດິນ ຝົນຕົກຫຳພຸ້ນນະ ຄຶ້ມໆຫັ້ນນະ ແດດມຸກເຂົ້ານີ້ ເດັກງົວເຮົາຊິລ້ຽວໄປໂຮງຮຽນ.
ແມ່ ງົວອີຊ່ອງ
ເດີສີ່ຫ້າໂຕນີ້ນະ. ງົວອີຊ່ອງກໍມັນມາ ໂອ້ໂຫ ກັບລູກມັນ.
ເພາະວ່າໂຮງຮຽນເພິ່ນທັນໄດ້ເຮັດຮົ້ວເນາະ ມັນກໍໄປຫາເລັມກິນແຖວນັ້ນແຫຼະ. ຖາມວ່າມາຢູ່ບ້ານ ລ້ຽງຢູ່ບ້ານມີຫຍ້າບໍ່ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີປ້າລຸງ ແຕ່ວ່າມັນດີຢ່າງຄືແບບງົວນ້ອຍເຮົາບໍ່ໄດ້ຜູກ ຖ້າໄປນາແລ້ວມັນໄດ້ຜູກໝົດຄູ່ໂຕ ມັນລົງກ້າລົງເຂົ້າ. ເປັນໂຈນນີ້ ໂຈນ <laughs> ເຮັດແມ່ໄປຊິ ແມ່ຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້ໄດ້ຊິໜ້ອຍກໍ ໄປໄກ ນັ່ງດຶກຢູ່ນີ້ລະ. ດຽວມັນກໍມາລະ. ມາລະ.
ໄວມາແລ້ວແມ່.
ຢູ່ຊື່ໆກວ່າເຮີ້ຍ.
ເອົາບໍ່?
ເປັນຫຍັງ? ແຕ່ຝົນຕົກຄ່ຳກໍປຽກຮຽບຮ້ອຍ.
ປຽກເບິດເລີຍ.
ອົດເອົາບັດນີ້.
ໄປແຂ່ງຢູ່ໂຮງຮຽນນະ.
ແຂ່ງຢູ່ໂຮງຮຽນ ໄປຮຽນບໍ່? ໄປຮຽນບໍ່?
ໄປແຂ່ງຢູ່ໂຮງຮຽນພຸ້ນ.
ແລ່ນຫຼິ້ນເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ. ໝູ່ກໍແລ່ນຫຼິ້ນນຳເລີຍ.
ມີໝູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໝູ່ຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍ ເຕັມຄັງໄປ ໄປນີ້.
ອັນດັບໜຶ່ງ ວັນທູທີ
ໜຶ່ງວັນ ສອງຕູ້ ສາມປີ ສີ່ຟອງ ປີ.
ຊ່ອງເດີງົວຫາຊິຕົກນ້ຳເດ້.
ຮະ?
ມັນລົງໄປຫ້ອງຫະ.
ລົງໄປຫ້ອງໃສ?
ນີ້
ໃສ?
ແລ້ວບໍ່ງາມ ມັນງາມ ມັນລ້ຽວເລີຍ ມັນຢ້ານຕົກ ມັນລ້ຽວເລີຍ.
ງົວເຮົາມັນຄືລ້ຽວໄປຫ້ອງ.
ມັນຢາກກິນຫຍ້າວະ ດຽວມັນມາແຕ່ກິນຫຍ້າ ດຽວມັນກໍຕົກຕ່ຳ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເພິ່ນ.
ມີແຕ່ຄວາຍ.
ຄວາຍໄປເອົາບັດນີ້ ຄວາຍຕັກໃສ່ຂຶ້ນມາ ໃສ່ຄາດບາດ.
ແມ່ເອີຍ ຮະ? ເລິກ ເລິກບໍ່ບ່ອນນີ້ນະ?
ເລິກແລ້ວ ຖ້ວມ ອຸບາຍກໍຕົກຄລໍອະ. ມັນຊິເລາະເຂົ້າໃນບ້ານແລ້ວ ມື້ນີ້ມັນບໍ່ໄປໂຮງຮຽນເດ້ມື້ນີ້. ມັນຢ້ານຄວາຍ ມັນມີຄວາຍເດ້ລູກເອີຍ ໃຫ້ມັນລ້ຽວໄປທາງເຮືອນລຸງຫວຽດພຸ້ນ. ໄປ ໄປ ງົວເຮົາຄືກັບມາ. ເອີຍ ເພິ່ນເຈົ້າລະຢູ່ ເຫັນບໍ່ໝາລາວນະ? ບໍ່ເຄີຍເຫັນຄວາຍເດ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຄວາຍມັນກໍເຫົ່າເລີຍ.
ເຄີຍເຫັນຄວາຍຢູ່.
ເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່?
ເຄີຍເຫັນ.
ເຫັນຢູ່ໃສ?
ຝັ່ງໄທພຸ້ນ.
ຝັ່ງໄທພຸ້ນ.
ເຫັນ.
ມຸດຄົບມືໄດ້ ນອນໄດ້ນະ.
ນອນຍັງນະ?
ນອນຕົ້ນມະຂາມໄດ້ນະ. ມັນຕົກລົງມາໃສ່ເຈົ້າເດີ. ນີ້ມາແລ້ວ ກີ້ມັນເມື່ອຍເຫົ່າມັນມາແລ້ວ.
ຢ່າເຮັດມັນລູກ ເອົາມາຮົ່ມພີ້. <laughs> ມັນເຈັບແຂ້ງນະ ແກ່ມາເຈັບດີ. <laughs> ລາວຢາກໄປນຳຄວາຍ. ເບກແມ່ ເບກແມ່ ລາວຢາກນອນແຫຼະ. ເອີ ເນາະ ໄປໃສກໍໄປນຳ.
ເມື່ອກີ້ນີ້ແຫຼະ.
ຕົວເອງຄືກັນແລ້ວ ໄປໃສກໍໄປນຳ ຄືກັນໄດ້ກັບກີ້. ມີຕົວດຽວນີ້ແຫຼະ ຕົວແມ່ນ ພໍ່ເພິ່ນເອົາມາຄູ່ກັນເນາະ ປະທານເອົາມາຄູ່ກັນ. ຕົວເມຍເພິ່ນຕາຍເລີຍ ຕາຍຫ່າ ເຫຼືອແຕ່ຕົວຜູ້. ຄຳວ່າເຫຼືອຕົວຄູ່ກັນ ໂອ້ ໄດ້ລູກເພິ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າພັນມັນໂຕໃຫຍ່. ດຽວມັນຕົກນ້ຳອີກແລ້ວລູກເອີຍ.
ເລິກ ເລິກບໍ່ນ້ອງ?
ເລິກແລ້ວຕົວນີ້. ໂດຍ.
ເລິກ ເລິກ ເລິກແຮງຢູ່ບໍ່?
ແຮງ. ມາພີ້ ມາໄວ້ພີ້. ເອີ ຖ້ວມຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ຖ້ວມບໍ່?
ຖ້ວມຫົວເລີຍລະ. ຜູ້ຄວາຍເພິ່ນກະ ຄົນລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍຢູ່ໃນບ້ານ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ ປ້າລຸງເດີ ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ. ພົບກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ. ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນດູ.
ອວຍພອນ
ອວຍພອນໃຫ້ປ້າລຸງດູ.
ອວຍພອນ.
ໃຜຊິເວົ້າຊັ້ນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ. ພົບກັນຄລິບໜ້າປ້າລຸງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ພາຕີໜຶ່ງມາລ້ຽງງົວ. ໂດຍ ໄປເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ ສະຫວັດດີເດີ.
ສະບາຍດີ.